ครับสวัสดีครับจากช่อง YouTube Channel ร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับผมโอ๊คนะครับ วันนี้นะครับ ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับฤดูเก็บเกี่ยวฤดูทำนานะครับ ก็เราก็จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์โครงเกี่ยวข้าวนะครับ อุปกรณ์โครงเกี่ยวข้าว แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานวิธีการใส่นะครับ ว่าเราจะ ซื้อไปลูกค้าสั่งมาซื้อไปแล้วเราจะใส่กันยังไงจะประกอบกันแบบไหนนะครับ ลูกค้าหลายท่านประกอบไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูอันดับแรกกันนะครับ ก็คือเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์ซึ่งจะมีอยู่กับเครื่องเราอยู่แล้ว ก็คือหัวเกียร์ที่เราใส่ใบตัดหญ้ากับเครื่องตัดหญ้าแล้วนี่แหละแต่นี่ผมจะทำเป็นตัวอย่างเล็กๆให้ดู นะครับ อุปกรณ์หลักชิ้นแรกนะครับ ก็คือตัวชุดโครงเกี่ยวนะครับ แล้วก็เป็นตัว ใบบังนะครับ ชุดโครงเกี่ยวกับใบบังนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นใบ วงเดือนนะครับ ใบวงเดือนขนาด 10 นิ้วนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ในกรณีการใช้ใบวงเดือนนะครับ จะใช้แบบมีมีดเล็บหรือไม่มีมีดเล็บก็ได้แต่โดยส่วนใหญ่จะนิยมแบบไม่มีมีดเล็บนะครับ แต่พอดีผมเอาแบบมีมีดเล็บมาให้ดู จะใช้ประมาณ 30 36 40 วันประมาณนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 นิ้ว แล้วอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบนะครับ ในการนำมาประกอบก็จะมีไขควงนะครับ แล้วก็จะมีบล็อกขันหัวเกียร์บล็อกขันน็อต สำหรับบล็อกขันน็อตนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านใช้รุ่นไหนนะครับ เราก็เลือกให้ตรงเบอร์ กับกุญแจหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้หลักๆ เวลาเราซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับ เขาจะมีให้ไปอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเบื้องต้นกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ การจะใส่นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราขันน็อตนะครับ ออกก่อน ขันน็อตเอาใบประกบออกให้หมดนะครับ แล้วก็ แจหกเหลี่ยมนะครับ ขันออกนะครับ ตรงนี้ บางท่านนะครับ ใช้มานานอาจจะแน่นนิดนึงนะครับ เราก็ค่อยๆขันนะครับ ระวังหัวน็อตเสียนะครับ หรือเลือกกุญแจนะครับ เลือกกุญแจหกเหลี่ยมนะครับ เอาที่แข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราซื้อเครื่องตัดหญ้าเนี่ยตัวถูกๆเนี่ยกุญแจเนี่ยเขาให้ไปเนี่ย อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงอาจจะทำให้หัวน็อตเราเสียได้นะครับ พอเราถอดแยกชิ้นออกมานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีรูนะครับ3รู เราก็ เอาตัวนี้นะครับ มาใส่นะครับ นี่เราประกบลงไป แล้ว ดูรูนะครับ ให้ตรงกัน เอาจานตัวนี้นะครับ มาใส่กับที่เดิม นะครับ
ทำไมอ่ะ
ใส่ให้ตรงรูเดิมของเขานะครับ
เขาใส่เพื่ออะไรครับ
ก็จริงๆตรงนี้นะครับ ใส่เพื่อไม่ให้เศษหญ้าหรือเศษข้าววิ่งเข้ามาอัด ตรงแกนนะครับ ไม่งั้นจะฝืดนะครับ แต่สำหรับเครื่องบางเครื่องครับ ใส่เข้าไปแล้วใบติดเราก็อาจจะถอดออกก็ได้นะครับ ใส่น็อตให้ตรงนะครับ ก็ใส่ให้ครบ3ตัวนะครับแต่นี้เบื้องต้นผมจะทำแบบเร็วๆให้ดูหน่อยเพื่อความแข็งแรงนะครับก็คือต้องใส่น็อตให้ครบนะครับแล้วขันให้แน่นนะครับอย่าให้ขยับได้นะครับ หลังจากเราใส่ไปแล้วใช่ไหมครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเหมือนกับเวลาเราตัดหญ้าปกตินะครับแค่มีโครงเพิ่มเข้ามาแล้วเราก็จะมาใส่ใบกันนะครับ ใบนะครับเวลาเราใส่เราดูลูกศรด้วยนะครับ ในการใส่ใบอันดับแรกก็เหมือนกับใบตัดหญ้าเลยครับใบตัดหญ้าทั่วไป ครับแล้วเราก็ล็อกตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อจะให้เราขันง่ายนะครับ ตัวที่ผมเอาใบมาลองให้ดูจะเป็น10นิ้ว24ฟันนะครับแต่จริงๆต้องใช้ประมาณ30 36 40ฟันนะครับ แล้วเราก็ใส่เหมือนใบตัดหญ้าปกติเลยครับแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นนะครับน็อตเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับไม่ค่อยได้ถอดนะครับขันไม่ถูกทางนะครับบางท่านขันจนเกลียวรูดนะครับ ก็ระวังกันหน่อยนะครับ ถ้าเราใช้ถูกวิธีนะครับโดยการที่เราเอากุญแจหกเหลี่ยมนะครับมาสอดไว้รูด้านข้างเนี่ยครับเราจะไม่ต้องมาจับใบนะครับเราจะขันได้ง่าย หลายๆท่านชอบเอามือไปจับนะครับทำให้บาดมือได้นะครับ ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ แล้วก็ก่อนใช้ถ้าอยากให้ดีนานๆครั้งเราก็เช็คจระบีหน่อยนะครับว่าในหัวเกียร์เรามีจระบีหรือเปล่านะครับเพื่อความลื่นในการตัดนะครับ หลังจากใส่ตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะมาใส่ใบบังนะครับชุดใบบังนะครับเราก็จะมาขันน็อตออกนะครับ จริงเราใส่ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกนะครับว่าเราจะขันตรงไหนก่อนตรงไหนหลังไม่ผิดนะครับ
ใส่มาแล้ว
เอาที่ความสะดวกนะครับ แล้วเราก็ยัดเข้าไปให้ตรงรูนะครับมีรูอยู่ทั้งหมด4รูนะครับ นี่ครับแล้วก็ยัดลงไปให้ตรงรูแล้วขันให้แน่นนะครับขันน็อต2ตัวให้แน่น นี่ผมจะยังขันไม่แน่นมากนะครับผมก็คือทำเป็นตัวอย่างให้ดู แต่เวลาใช้งานจริงนะครับต้องขันให้แน่นนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการตัดนะครับ ก็ตัดเหมือนกับตัดหญ้าทั่วไปก็คือเหวี่ยงจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะครับก็คือเขาก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับเหวี่ยงจากขวาไปซ้ายซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้เอาใส่เครื่องตัดหญ้าให้ดูก็อาจจะดู ยากๆนิดนึงนะครับโดยปกติก็คือเหวี่ยงจากขวาไปซ้ายนะครับพร้อมเร่งเครื่องนะครับใบนะครับเขาก็จะหมุน จากขวาไปฝั่งซ้ายประมาณนี้นะครับ
แล้วมีเทคนิคในการตัดไหมครับ
เทคนิคในการตัดเหรอครับถ้าง่ายที่สุดนะครับ ครั้งแรกเลย ให้ไปลองตัดแบบไม่ต้องเยอะดูก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าเราควรจะเร่งรอบเครื่องขนาดไหนนะครับแล้วก็ตัดความสั้นยาวขนาดไหนนะครับ มันจะเหมาะนะครับกับหญ้ากับข้าวนะครับ ที่มีความสูงไม่มากนะครับ ข้าวอาจจะความสูงเท่าเอวนะครับ หรือสูงกว่าเอวนิดหน่อยแต่ถ้าข้าวที่มีความสูงมากๆแบบ เป็นเมตรกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะตัดหญ้านิดนึงนะครับ เพราะว่าข้าวอาจจะล้มไปด้านหลัง ในกรณีข้าวสูงนะครับ ให้เราขยับขึ้นมานะครับ อาจจะยกเครื่องตัดหญ้าให้สูงจากพื้นของเกียร์นะครับ ให้สูงจากพื้นนิดนึง แต่ตอหญ้าตอข้าวเราก็จะเหลือเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าข้าวเราจะไม่พลิกกลับหลัง ในกรณีข้าวเราเตี้ยเราก็ตัดใกล้พื้นได้นะครับ ตัดยังไงก็ได้ขอให้ข้าวไม่ตีลังกากลับหลังนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรยากหรือนะครับ ลูกค้านะครับ หรือพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับไม่เข้าใจนะครับ
มีเทคนิคอะไร
ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้คอมเมนต์ได้นะครับ
หรือมีเทคนิคดีๆบอก
หรือว่ามีเทคนิคไหนในการตัดในการใช้บางทีผมอาจจะอธิบายไปไม่หมด หรืออาจจะให้ข้อมูลไม่ครบนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ จะขอบคุณมากเลยถ้า ช่วยกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดครับ ค่าแรงแพงนะครับ เราก็อาจจะมาใช้อย่างนี้ก็อาจจะช่วยลดต้นทุนนะครับ ของเกษตรกรไปได้นะครับ
ข้าวก็ถูก <laughs>
ก็ถ้ายังไงนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube Channel ร้านกวงฮวดมอเตอร์นะครับ Facebook หรือแอดไลน์นะครับ เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ก็ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรร้านนะครับ 0897181267 0883663255 นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรืออุปกรณ์การเกษตรก็ถามได้นะครับ
จัดส่งทั่วประเทศ
ก็เอานะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ สั่งแล้วเราสามารถส่งให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ได้หมดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ